สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน มาแล้วครับ เลขลุงเส็งเนาะ หรือตู้เส็ง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้นำ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป เลขเด็ดเนาะพี่น้อง สิเอามาเป็นแนวทางพี่น้อง นี่แหละเพิ่นก็ให้มาสามโต เพิ่นบ่ให้หลายเด้ สามโตโทนๆ เลย เพิ่นให้ตัวใดมาไปเบิ่งครับ นี่แหละครับ 825 เพิ่นบอกให้เด่น 5 เด้อพี่น้อง เพิ่นเอามาแต่ไส เพิ่นบอกว่า แม่ย่ากาฝากทับทิมมาบอกเพิ่นว่า อยู่นี่แหละครับ นี่ครับ เพิ่นเห็นเป็นตัวเลขจังซี่เลย มันตัวเลขแดงๆ นะพี่น้อง มันอยู่ต้นไม้นะ เพิ่นก็เขียนออกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ คือว่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดมักกะใส่ไป ผู้ใดบ่มักกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ให้เป็นแนวทางเด้อ นี่แหละครับ คลิปลุงเส็งเพิ่นให้มาโตเดียวครับ สามโต เด่น 5 เด้อครับพี่น้อง เด่น 5 อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นำ ถ้ามักคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ฟ้าเพียงดิน Channel กะแค่นี้แหละครับ ขอให้โชคๆ มั่นๆ นะครับเด้อ สวัสดีครับ